สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเป้ต่อเติมบ้าน CHOOSE นะคะ ที่หมู่บ้าน สุภาลัยปาล์มสปริงพระรามสอง วันนี้เพลงเรามาสะดุดันเชียวนะคะดุดันไม่เกรงใจใครนะคะเป็นหน้ากันดีกว่านะคะอี๊ด สวัสดีกันอีกครั้งนะคะ ตอนนี้อยู่กันที่หมู่บ้านสุภาลัยปาล์มสปริงพระรามสองนะคะ ก็วันนี้มาทำงานต่อเติมบ้านให้ลูกค้าต่อเติมหลังคาให้ลูกค้านะคะ เป็นหลังคาไวนิลบวกฝ้าระแนงนะคะ ที่เป็นด้านใต้นี่คือฝ้าระแนงที่ทำจากไม้ฝาเชอร่านะคะ ด้านบนก็เป็นการมุงด้วยหลังคาไวนิลนะคะ วันนี้เป็นงานสามชั้นนะคะ งานสามชั้นก็ที่พูดถึงเนี่ยก็คือไล่มาเลยนะคะ ด้านล่างสุดเนี่ยเป็นเหล็กสี่คูณสอง ตรงกลางเป็นเหล็กหกคูณสองนะคะ ด้านบนสุดเนี่ยเป็นสามคูณนิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็เป็นตัว L เนี่ยเราก็จะทำเป็นแขนค้ำอยู่แล้ว ถ้าตั้งเสามันก็คงโดเดแปลกๆนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นเสาสไตล์ร้านนะคะ ตัวรางน้ำที่ใส่กับงานฝ้าระแนง เราจะใช้รางน้ำสแตนเลสให้ลูกค้านะคะ ส่วนทางด้านเสาแต่งคู่หน้าทั้งสองข้างนะคะ ก็จะมีเป็นการรัดเลาะรอบคอเสานิดนึงนะคะ เพื่อให้งานดูมีอะไรนะคะ ถ้าเป็นเสาเรียบๆมันก็จะเป็นดูมินิมอลไปหน่อยนะคะ และงานออกมาคือหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สีเนี่ยด้วยความที่ลูกค้าชอบสีแนวนี้ จริงๆสีโทนสไตล์ลายสีไม้เนี่ยสีน้ำตาลออกน้ำตาลเข้มสีออกมืดๆ dark ๆหน่อยเนี่ยเวลาทำออกมาเนี่ยสไตล์ของหน้างานหรือบ้านลูกค้าจะดูแบบเป็นเรียบหรูนะคะ เป็นเน้นเรียบหรูดูแพงเนาะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เปลี่ยนสีเป็นโทนสีขาว สีเทา สีออกสไตล์แบบนวลนวลละมุนละมุนก็จะดูงานออกมาเป็นสไตล์แบบ เรียบง่ายมินิมอลดูดีแบบเรียบง่ายแบบสบายๆนะคะแบบอืมมันสบายสบาย ก็คือจะคนละแนวแล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะ เรื่องสีนี่ลองลองไปเช็คดูว่าชอบแบบไหน เพราะว่าเข้ามาบ้านขับรถเข้ามาเห็นสีคือ อารมณ์เราล้วนๆนะคะ แล้วก็เมื่อกี้เสาแต่งนะคะ เราก็ต้องมีบัวให้ลูกค้าอยู่แล้ว อันนี้ก็คือส่วนนะคะที่เป็นแขนค้ำนะคะ เนี่ยเสาเนี่ยก็เป็นจะเป็นบัวนะคะ ให้ลูกค้าอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตรงไฟฝังฝ้าเนี่ยก็คือใช้ไฟสี่นิ้วนะคะ ในส่วนของแสงเนี่ยสี warm ได้เลือกได้เป็นสีขาวก็ได้แล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะ เดี๋ยวเป้จะพา ถ่ายวนๆรอบงานให้ดูว่าหน้าตาของหลังคาที่ทำเสร็จออกมาแล้วเนี่ย ดูแล้วออกมาเป็นยังไงนะคะ วันนี้มืออาจจะไม่ค่อยนิ่งนะคะ เพราะว่า วันนี้แดดร้อนมากนะคะ ไม่กล้าถ่ายหน้าตัวเองเลยเพราะมองไม่เห็นตาตาหยีนะคะ ด้านบนนะคะเป็นแผ่นไวนิลนะคะ ไวนิลเนี่ยก็คือเขาจะมีความ เนียน เรียบนะคะ จะออกเป็นสีขาวเรียบแล้วก็ไม่มีน็อตให้เห็นนะคะ เพราะน็อตเขาซ่อนด้านใต้นะคะ ถ้าเป็นแผ่น พี ยู โฟม ก็จะสวยไปอีกแบบนึง พี ยู โฟม เขาจะมีน็อตโชว์ด้านบน พอเป็นที่น็อตโชว์ด้านบนเนี่ย แดดบ้านเรานะคะ ก็ไม่ค่อยจะเบาเท่าไหร่นะคะ เวลาที่แสงแดดโดนตัวน็อตนะคะ ก็มีโอกาสที่จะทำให้ตัวยาง อ่า โทษที ตัวยางโอริงอะนะคะ เสื่อมได้ทำให้น้ำรั่วเข้าตัวแผ่นโฟมได้นะคะ ก็เป็นข้อดีข้อเสียกันนิดหน่อยนะคะ ข้อดีของ พี ยู โฟม ราคาเขาถูกกว่า แต่ข้อ ข้อดีของไวนิลราคาเขา สูงนิดนึง แต่ว่า หมดห่วงเรื่องรั่วนะคะ มีโอกาสรั่วน้อยกว่านะคะ ก็แล้วแต่การใช้งานนะคะ บางทีอาจลูกค้าจะซื้อบ้านอยู่แค่สามปีอันนี้ หรือว่าทำหลังคาอยู่แค่ไม่นาน หรือว่าคิดแล้วว่าไม่จำเป็นก็อันนี้ได้หมดเลย เพราะว่าหลังคาถ้าทำออกมาดีส่วนตัวเป้ว่ามันสวยทุกแบบนะคะ ก็แล้วแต่ว่าลูกค้าชอบแบบไหนเนี่ย อันนี้หน้างานโดยรวมนะคะ ออกมาหน้าตาแบบนี้ถ่ายจากไกลๆนะคะ ก็ออกมาดู แน่นหนานะคะ สไตล์ก็สวยไปอีกแบบนะคะ สามชั้น สองชั้น ก็สวยกันคนละแบบนะคะ ขึ้นอยู่กับตัวบ้านด้วยว่าควรจะออกมาแบบไหน ถ้าลูกค้าสนใจเนี่ยสามารถเข้ามาดู reference เพิ่มเติมนะคะ ดูไอเดียเพิ่มเติมในเพจต่อเติมบ้าน CHOOSE YouTube ต่อเติมบ้าน CHOOSE TikTok แล้วก็ ไอ จี นะคะ ลูกค้าเข้ามาเช็คเข้ามาดูได้ แล้วก็เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ เข้ามาทัก inbox กัน แล้วก็ถามสอบถามทุกเรื่องนะคะว่าถ้าต่อเติมต้องลงเสาเข็มไหม จะต้องทำแบบไหน ต้องตั้งเสาไหม หรือไม่ตั้งเสาดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย คือลูกค้าสามารถเข้ามาถามเราได้เลยนะคะ ส่งรูปมา แล้วก็ถ้าลูกค้าสนใจประเมินหน้างานก็แจ้งทางเราได้เลยนะคะ ทางเรายินดีให้คำแนะนำเต็มที่นะคะ เพราะว่าเราคิดว่าถ้าให้ข้อมูลลูกค้า ลูกค้าจะได้สบายใจ ที่สุดนะคะ วันนี้เป้แล้วก็ทีมงานต่อเติมบ้าน CHOOSE ต้องลาไปก่อนนะคะ ขอทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ ร่ำรวยเงินทองยิ่งขึ้นแล้วคิดสิ่งใดสมหวังทุกๆอย่างสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ทุกเรื่องที่พูดมาสำคัญทุกอย่างเลยนะคะ ยังไงเป้และทีมงานต่อเติมบ้าน CHOOSE ลาไปก่อน ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณด้วยนะคะที่ดูจนจบคลิปเลย ขอบคุณค่ะ